ตอนนี้นะครับเขาได้มีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับกองทุนเงา นะครับ เหมือนกับมีการ เป็นกองทุนเงาของรัฐบาลกลางนะนะครับ ก็มีการซื้อ Bitcoin เนี่ยในจำนวนที่เยอะๆเหมือนกันนะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ข้อมูลเนี้ยคนจะเอาไปโยงเรื่องเกี่ยวกับวันที่ สิบห้า ธันวาคมมากกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่เรื่องของ แรงช้อนนะครับ ใต้ดินหรือกองทุนเงา แรงช้อนของกองทุนเงานะครับ ของรัฐบาลกลางอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ตลาดคริปโตกลับมา มีเสถียรภาพมากขึ้น ผมไม่ได้หมายความว่าเป็นตลาดกระทิงนะนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ผมคิดว่าราคา Bitcoin เนี่ย ถ้าดูตาม cycle เอาตามข้อมูลตรงนี้นะ คนส่วนใหญ่จะดูเรื่องของ cycle ของ halving ซึ่งมันจะอยู่ประมาณมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ halving ใช่ไหม คนจะดูตรงนั้นมากกว่า นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ อ่า มันดูตรงนั้นไม่ได้อย่างเดียวนะครับ ว่าตรงนั้นจะวัดว่าเป็นตลาดกระทิงหรือไม่กระทิง เพราะตอนนี้ ไอ้ตลาดเนี่ยมหาภาคของของคริปโตมันใหญ่มาก มันมีหลายเหรียญ มันไม่เหมือนแบบปี สองพันสิบสี่ นะครับ ที่เรื่องของ กระดานเทรดแมทก็โดนฮอกเอโดนแฮ็กอะนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นมันมีแค่ Bitcoin อย่างเดียว นะครับ Bitcoin กับ Ethereum นะครับ หลักๆแค่สองเหรียญเอง นะครับ แล้วก็เหรียญย่อยๆอีก นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงปัจจุบันหรือเปล่า นะครับ แต่พอมาปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ย เออ เนี่ย ตอนนี้จะเริ่มมีหลายเหรียญแล้วนะครับ ฉะนั้นเรื่องของไซเคิลแบบนี้ มองไม่ผิด แต่จะมอง ให้ครอบคลุม และให้แม่นยำ ไม่ถูก อ่า ผมพูดไว้ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆปีหน้า นะครับ อาจจะไม่ใช่เหรียญ Bitcoin ก็ได้ อาจจะเป็นเหรียญ Altcoin ที่จะเข้าสู่ยุค DeFi โดยตรงนะครับ ฉะนั้น ใครจะมองราคาที่ต่ำที่สุด นะครับ ซึ่งบทความนี้ก็บอกว่า Bitcoin ไม่แน่ก็อาจจะถูก อาจจะมีราคาที่ต่ำที่สุดก็ได้ ผมก็ว่าเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะต่ำที่สุดก็ได้ อาจจะมีข่าวอะไรที่พลิกล็อกออกมาแล้วเป็นเหมือน เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ได้ นะครับ เราก็ทำให้ราคาของคริปโตต่ำลงไปอีก ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ คน ที่เล่นในตลาดคริปโตเขาอยากเป็นเจ้าครอบครองโลกนะครับ เขาก็ต้องมีคริปโตเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องเขาต้องทำราคาให้ต่ำนะครับ ที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ แต่มันก็มีคนบางกลุ่ม ที่ เป็นอนุรักษ์คริปโตจริงๆนะครับ เขาก็พยายามช้อนคริปโตอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการทำลาย รายสองวันเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นอย่าไปตื่นตกใจนะครับ ค่อยๆช้อนนะครับ สมมุติมีแสนนะ ค่อยๆช้อนทีละ สองหมื่น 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 ดูราคาที่ต่ำที่สุดเท่าไหร่ เล่นสั้นบ้าง เล่นยาวบ้างนะครับ แต่ผมแนะนำว่า ให้เป็นสปอตนะครับ จะได้มีเหรียญพอที่จะเก็บได้นะ ข้อมูลอ่ะ มีประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบนี้นะนะครับ แต่ผมก็ย้ำว่าถ้าเกิดคุณผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้จริงๆ คุณอ่ะจะ อ่า เป็น เป็นวาฬตัวหนึ่งสำหรับคริปโตเลยนะครับ เป็นราชาของวาฬเลยก็ได้นะครับ เขาก็มีการวิเคราะห์นะ เรื่องของเจอโรม พาวเวล เมื่อประมาณ อ่า ต้นเดือนธันวาคมนะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายน เจอโรม พาวเวล ก็ เหมือนกับให้ความมั่นใจนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตลาดคริปโต ตลาดคริปโตก็กลับมาดีขึ้นนะครับ ก็ พูดในเชิง เรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ว่าอาจจะมีการปรับลงประมาณ ศูนย์จุดห้า basis point นะครับ จาก เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยนะครับ ทำให้นักลงทุนเกิดมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็ Bitcoin ก็อยู่ทรงของราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นมาตรฐานของวันนั้นที่ราคาขึ้นมานะครับ ฉะนั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเป็นราคามาตรฐานนะครับ แล้วก็มีของแถมขึ้นมาคือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ เป็นราคา ไอ้สูงสุดอยู่ในช่วงสูงสุดของปัจจุบันนะครับ ซึ่งแสดงกำไรถึง หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า อ่า ก็จะอยู่ราคานี้แหละ หนึ่งหมื่นหกพัน ไปปลาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ จะอยู่ราคาเนี้ย นะครับ พอนักลงทุนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นก็ซื้อ Bitcoin เพิ่มไปมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่า Federal Open Market Committee นะครับ หรือประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี มีแนวโน้มนะครับ ว่า จะเป็นตัวพลิกผันของตลาดคริปโตก็ได้ แต่อย่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเราเห็น เห็นหลายครั้งแล้วนะครับ ที่ อเมริกานะครับ พยายามบอก เฮ้ย เป็นมิตรกับคริปโตนะครับ เสร็จแล้วก็ทำลายราคาทุกทีในช่วงของปีนี้นะ เอาแหละ แต่เรามาดูกันดอกเบี้ยกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะสร้าง Impact อะไรได้บ้างนะครับ แต่อย่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอก เฮ้ย ดอกเบี้ยมันต้อง มัน ศูนย์จุดห้า ใส่มันเต็มที่เลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำลองดูสถานการณ์กันต่อไป เพราะเราไม่รู้ว่า เศรษฐกิจอ่ะในไส้ในของอเมริกาเป็นปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของอีลอน มัสก์ด้วยที่ออกมาแฉไบเดนเนี่ย ทำให้เราเริ่มเห็นภาพนะครับว่า เอฟ ที เอ็กซ์ อ่ะฮั้วกับเดโมแครต นะครับ เอานะเป็นข่าวโคมลอยนะครับ แต่ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นชาวคริปโตเนี่ยจริงๆ คนที่รักคริปโตจริงๆ ก็จะเชื่อแบบนั้นนะครับ แต่ใครที่รักอเมริกาจริงๆแบบ อ่าอเมริกาอยู่ในสายเลือดนะครับ ก็ ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องเท็จนะครับ เป็นเรื่องปลอมนะครับ ที่เกิดขึ้น นะ ก็แล้วแต่คนเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมเชื่อ นะครับ ถึงแม้ไม่มีหลักฐานอะไรเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ทำไมผมเชื่อเพราะว่า มันมีคนกดคุมราคาอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ เอฟ ที เอ็กซ์ จริงๆก็ได้นะครับ ปัญหาเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนหรอก เพราะเขาตัวใหญ่เขามีเงินเยอะขนาดนั้น เขาไม่ปล่อยหลักฐานปล่อยไก่อะไรออกมาที่ จะให้เขาเนี่ย อ่า เข้าคุกจริงๆอะนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเงินมันเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น หรือที่มาเป็นยังไงนะครับ เขาก็มีเงินเยอะนะนะครับ ขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรพวกนี้เขาก็สามารถมีทนายเก่งๆอะไรมาช่วยได้นะครับ เปลี่ยนตัวเลขอะไรได้นะนะครับ มันเป็นการเมืองระดับมหาภาคอะที่ ที่มันเกินความรู้ของเรานะครับ แต่เราพอรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ยิ่ง ลงทุนไปเท่าไหร่เงินยิ่งหายนะครับ คือเหมือนกับว่ามีคนพยายามที่จะเทขายในตลาด มีแน่นอนนะครับ และจงใจที่จะกดราคาคริปโตด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นการเล่นแบบธรรมชาติ นะครับ ซื้อ ซื้อถูกขายแพงนะครับ เพื่อจะได้กำไร เข้ากระเป๋าตัวเอง โอเคนะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เขามีการนำเสนอเรื่องของกองทุนเงาของรัฐบาลกลางนะครับ ราคาของ BTC นะครับ ที่มาอันนี้มาจากเจน วูสแตนเฟลส์นะครับ CryptoQuant นะครับ เขาให้เหตุผลที่ทำให้ราคา BTC มีความสัมพันธ์กันสูงจากนโยบายกฎระเบียบนะครับ อาจจะเป็นเพราะการยอมรับ Bitcoin ด้วยนะครับ ที่มีอย่างแพร่หลายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ยังช่วยให้ตลาดเติบโตเต็มที่ การเปิดตัวตลาดฟิวเจอร์ และดอกเบี้ยสถาบันก็เพิ่มขึ้นในระดับมหภาคเลย เหตุผลเช่นนี้ทำให้ Bitcoin มีความสัมพันธ์กับตลาดทางการเงินแบบดั้งเดิมมากขึ้นนะครับ อัตราการว่างงานเรื่องของ Non-Farm Payroll และความสัมพันธ์ของ Bitcoin ในวิดีโอล่าสุดนักวิเคราะห์ชื่อเบนจามิน คอเวนนะครับ ชี้เห็นว่าอัตราการว่างงานเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับ แม้ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตามนะครับ ในอดีตการปรับขึ้นก็พอประมาณได้ส่งผลดีต่อสินทรัพย์ที่เสี่ยงนะครับ ฉะนั้นโคเวนก็คาดการณ์ว่า หากอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหรือกองทุนของเฟดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปี Bitcoin อาจจะเข้าสู่ปีใหม่ใน ใน ใน อ่า ราคาที่รั้นนะครับ คือ Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีอื่นๆ อาจเพิ่มขึ้นจากรายงานการจ้างงานในสหรัฐในแง่ดีนะครับ เรื่องของ Non-Farm นะครับ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนที่จะเข้ามามากขึ้นในตลาดนะครับ ถ้าจากมุมมองของ On Chain นะครับ จุดต่ำสุดของราคาตลาดนะครับ อาจจะชนกับอัตราของกองทุนเงาของรัฐบาลกลางนะครับ ที่จุดสูงสุดเลยก็ได้ ฉะนั้นมูลค่าของ Bitcoin ก็อยู่ ก็ขึ้น อ่า Bitcoin ก็ต่อมูลค่าที่แท้จริงของ เอ็ม วี อาร์ วี อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะ นะครับ มันก็จะเป็นเส้นของ เอ็ม วี อาร์ วี เขาจะเรียกว่า อ่า เป็นการบ่งชี้ราคาของ Bitcoin มีมูลค่าสูงหรือต่ำเกินไปนะครับ อ่ะ เรามาดูการวิเคราะห์ เอ็ม วี อาร์ วี ด้วยกันนะครับ Bitcoin เอ็ม วี อาร์ วี ที่มาจาก CryptoQuant นะครับ เขาบอกว่าอยู่ต่ำกว่า หนึ่ง ดังนั้นแสดงให้เห็นด้านล่างนะครับ เขาบอกเมื่อประมาณปี สองห้าห้าแปด สามร้อย วัน จุดอยู่ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดหก สองห้าหกหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน จุดต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า สองพันยี่สิบสอง กำลังดำเนินอยู่อยู่ที่ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัน และจุดที่ต่ำที่สุดคือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ เราสามารถคาดหวังว่า เอ็ม วี อาร์ วี จะลดลงอีก หากตลาดหมียังคงดำเนินต่อไปจากปัญหาเศรษฐกิจมหภาคนะครับ ที่เราเจออยู่ตอนนี้นะ เนื่องจากยังไม่ถึงจุดต่ำสุดนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดหรือไม่ แต่สำหรับตอนนี้การเคลื่อนไหวของ Bitcoin หรือ BTC จำนวน จำนวนมากนะครับ อาจขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินในตลาดมหภาค อัตรางานเงินเฟ้อการว่างงานนะครับ หรือค่า ซี พี ไอ ค่าอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือ ซี พี ไอ Non-Farm Payroll นะครับ การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย แล้วก็ พี ซี อี อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่ เขาจะเอาเงินเข้ามาเก็งกำไรมากขึ้น นะครับ เพราะว่ามันมี กองทุนเงาของรัฐบาลกลางอยู่ที่ควบคุมคริปโต นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เราก็เห็นนะครับว่ามันมีการเทขายอย่างมีวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะควบคุมในตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับ ก็ชาวคริปโตเนียนก็พยายามสู้กันอย่างเต็มที่นะครับ ก็ไม่อยากที่จะ ให้ Bitcoin เนี่ยไปอยู่กับใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปนะครับ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ ไม่ดีนะต่อตลาดคริปโต ฉะนั้น Bitcoin ก็จะเป็นคำตอบนะครับ ของอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ช่วงนี้ก็คนที่เป็นชาวคริปโตเนี่ยจริงๆ อย่างนายิบบูเคเล่นะครับ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์และคุณจัสตินซันก็พยายามที่จะซื้อ Bitcoin อยู่นั่นแหละนะครับวันบอกวันละหนึ่ง BTC นะครับ ก็ทำให้มีคนห้าวกล้าซื้อขึ้นไปนะครับ ก็ไปติดแนวต้านที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กว่านะครับ ดอลนะ อยู่ประมาณนั้น ถ้า Bitcoin นะครับ มีการปรับขึ้นมากขึ้นนะครับ ในช่วง สิบห้า สิบสาม ธันวาคมนี้เราอาจจะได้เห็นนะครับ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของ Bitcoin ไปอีกราคาหนึ่ง ถ้าเกิดไปถึง หมื่นแปดหมื่นเก้า สองหมื่น ได้แล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นราคา Bitcoin ที่ต่ำกว่านี้แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะ อย่าไปเอาอะไรมากนะครับ กับ กับทฤษฎีพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันมีคนคุมอยู่จริงนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเป็นกองทุนเงา นะครับ แล้วก็มีการเล่น เรื่องของ อ่าเศรษฐกิจมหาภาคอยู่ด้วย นะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้นะ เพราะเราก็ ก็พอรู้แล้วล่ะ ทิศทางมันเป็นยังไงที่ตลอด ครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ทิศทางตาม การประชุมเลยนะครับ ของของเฟดนะครับ แล้วก็นโยบายเศรษฐกิจมหภาคนะ อ่าช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพนะครับ การเงินจะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ ก็ให้ได้กำไรนะ เล่นสั้นก็คือเล่นสั้น แต่แนะนำที่สุดคือถือยาวนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่เข้ามาฟัง แล้วไปหลงเชื่อนะครับ คนที่โพสต์บอกว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับมือใหม่ นะครับ จริงๆอ่ะคลิปผมอ่ะเหมาะกับมือใหม่แล้วมือเก่าที่สุดแล้วนะครับ มือที่ไม่เหมาะจริงๆเนี่ย ผมก็ย้ำนะครับว่าคือเล่นสั้น เพราะคลิปเราไม่ได้เหมาะกับการเล่นสั้น นะครับ คลิปโดยรวมของเราอ่ะ ไม่เหมาะกับการเล่นสั้นนะครับ แล้วก็คนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลัวมือใหม่ติดดอนติดดอนมันก็ต้องติดอยู่แล้วนะครับ คุณจะเล่นอ่ะคุณก็ต้องช้อนทีละไม้ นะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้บอกทุกคลิป เพราะเราไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ทุกคลิปนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่า ถ้ามือใหม่เข้ามาฟัง ก็ จัดพอร์ตช้อนเอานะครับ เพราะคุณน่ะเล่นสั้นไม่ได้อยู่แล้วนะมือใหม่อ่ะ นะครับ ส่วนคนที่ชอบบ่นน่ะก็คือคนที่ขาดทุนจากการเล่นสั้นนั่นแหละ นะครับ ซึ่งผมก็ บอกนะครับว่าคริปโตมันมีความผันผวนสูง แม้ผมจะทำกราฟออกมานะครับ บอกซื้อเท่านี้ขายเท่านี้ประมาณนี้นะครับ ข่าวบางทีอ่ะมันมาแล้วมันคุณก็ไม่ทันแล้วว่าจะซื้อจะขายในราคาเท่าไหร่ ต้องอัปเดตเป็นเรียลไทม์เลยนะครับ ฉะนั้นเรื่องกราฟเนี่ย ไม่มีประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีประโยชน์สัก สามสิบ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกของคริปโตตอนนี้ เอาแหละนะ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่ม Luna มีกลุ่ม Bitcoin ใต้คลิปนี้นะครับ และสำหรับวันนี้นะ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เราก็มีหลายช่องทางเนาะ ช่องทางที่สำคัญที่สุด นะครับ คือนั่นแหละนะครับ กลุ่มนะนะ โอเค อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่า กระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น อ่า สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ อ่า เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เผื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ